ว่ารถ10,000ของผมมะเนี่ย
ใช่เหรอแต่รถ10,000มึงเลี้ยวมันได้เลี้ยวไม่ได้เลยเดี๋ยว
ฮะเอาไม่เป็นไรลุงถ้าทางตรงผมก็กินขาด
ไม่กว่ามึงจะเริ่มทางตรงตำรวจมันก็ยิงมึงแล้วไง
นั่นแหละ อย่าพูดลุงอย่าพูด อายเขาลุง เป็นไงล่ะ
เหี้ยรถโคตรถึกเลยที่เนี่ย
โอ้โหชนทีหนึ่งโอ้โห
ก็จะดูยังไงว่ารถพังหรือไม่พังก็ดูไม่ได้ใช่ปะ
ลุงดูหลอดซ้ายมือลุงหลอดบนน่ะ
ไหนวะ
หลอดตัวเฮดอะลุงหลอดตัวเฮดซ้ายมืออะ
ซ้ายมือ
เมื่อกี้ยังเต็มหลอดอยู่เลยลุงชนทีเนี่ยเห็นไหมน่ะ
อ๋อเห็นละ ถ้ากูลงรอบนี้ได้ กูเลิกเลยอ่ะมึงคุยกับกูตรงนี้ก่อน
โอเค ได้
มึงชอบแดงหรือน้ำเงิน
ว่า ฮะ
มึงชอบแดงหรือน้ำเงิน
ผมชอบเหลือง ผมชอบเหลือง
เอาดีๆแดงน้ำเงิน
เอา เงินครับน้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงินนะ
ได้ได้ได้ ชัวร์เลยลุงเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนลุงแดงแดงแดง
น้ำเงินมึงอย่าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนมันจะไม่ได้เว้ย
โอเคโอเคโอเค
เชี่ย อ่ะ
เฮ้ย เป็นไง
แต่มันมีข้อแม้
ว่า
ถ้ามึงได้แล้วมึงต้องได้เพิ่ม
เออ อะไรลุงมันจะหมดเอานะ
กูว่าน้ำเงินอีกรอบ
ผมก็ว่าน้ำเงิน น้ำเงินไหลเชี่ยวลุงน้ำเงินไหลเชี่ยว
แต่กูเชื่อว่ามันแดงเมื่อกี้เนี่ยมีคนพูด
อืมใช่ใช่ใช่เนี่ยคนที่ยืนเป็นไม้กางเขนอยู่ข้างๆไงลุง
6แต้มแดกแดกไปหนอดเนาะ บอด รวย มากูมีตังค์แล้วเดี๋ยวกูใช้คืนมึงเลขอะไร
โอเคขอลุงดอกสัก
ดอก
ดอก
อ่ะกูให้ดอก 5,000
โอเคลุง197ครับ ไหนลุง
ขอบ้างดิตะกี้บอกอ่ะ ขอบ้างดิ
เอาเท่าไหร่อ่ะ
10,000
เฮ้ย ลุงได้ยินผมไหม
เลขอะไรนะ197เหรอ
ใช่ใช่197ลุง ใจดีก็ 2-3 หมื่นก็ได้ลุง ลุงไหนบอกดอก 5,000ไงลุง เฮ้ย ลุงไปทำอะไรเขาอ่ะ ลุงไปทำอะไรเขาน่ะเมื่อกี้นะ
กูฉีดยา มันเป็นตัวอันตราย
ไอคนเมื่อกี้นี่ว่าลุงที่จอดบังอะไรทะเบียนลุงอ่ะ ลุงแล้วอะไรที่ลุงคุยกับพี่อ้วนอ่ะลุง
หืม
อะไรแรกๆอะไรลุงแลกอะไรกันลุง
แลกเงินไง
จะแลกของกันเหรอ ฮะ ลุงจะแลกของกันเหรอลุง
ใช่กูมีทรัพย์สมบัติไงที่อยู่กับน้าศิลาไงก็คือถ้ากูฆ่าน้าศิลาได้กูก็จะได้สมบัติแล้วก็มาแลกอ่ะอ้วนไง
เฮ้ย ลุงก็โหดโพดลุงระวังปืนกลเขานะ
ไม่กูจะฆ่าเดี๋ยวกูลองขึ้นอาวุธก่อนแล้วกูก็ฆ่าไง
ลุงแต่เขามีปืนกลนะลุง
ไม่เขายังไม่ได้ใช้ไงปืนกลอ่ะกูเป็นคนสนิทของแกมึงนึกภาพออกไหมกูก็จะอยู่ใกล้ชิดแกตลอดแต่กูเผลอเขาเผลอพวกกูก็แทงเลยไง
นึกออกครับ เนี่ยเดี๋ยวลุงเผลอเดี๋ยวลุงแทงผมปะเนี่ยเอ้ยลืมลุงยังไม่มีอาวุธดีกว่า อ่ะปล้นไหมลุงผมมีไฟฉายปล้นไหม เขาตำรวจลุงเขาตำรวจปล้นไม่ได้
คุณตำรวจครับ
ครับ
ไอ้ข้างๆผมมันจะปล้นอ่ะ
เอ้า
จับเลยจับเลย
เขาพูดไปทั่วเขาพูดไปทั่วเขา
เนี่ย
จับเลยจับเลย
พูดไปทั่ว
ไอ้ข้างๆผมเนี่ยมันบอกว่ามันจะ
ตำรวจจับเลย
อย่าอย่า
ไปปล้นมันใช้ไฟฉายปล้นมันมีไฟฉายมันจะไล่ปล้นทุกคนเลย
อย่า อย่านะ
มันบอก
มีไฟฉายจะพ้น
จะปล้นนะ รีบนะ
จับเลยจับเลยคุณตำรวจจับเลยจับเลย
ตำรวจจับเป้าจับเป้า
ไอ้จับผม
อยู่ข้างผมเนี่ย
ถือว่าผมขอนะครับคุณตำรวจตังก็ไม่มี
ชัวร์ตำรวจชัวร์ชัวร์แน่นอนแน่นอน
ผม คุณตำรวจผมมีแค่ไฟฉายนะครับ
ลุง ลุงจูนเป็นไง
คุณตำรวจครับ
ไฟฉายก็อันตรายนะ
บ้างลุง
ดีเลยคุณตำรวจครับอันเนี้ยโดนจับป้าเนี่ยดูมือผมดิ
เดี๋ยว
หุย
mini heart คุณตำรวจ mini heart ถือว่ามันเป็น mini heart
ถือว่าเป็นการมอบ
ลุงอย่าพาผมเกมดิจะจ่ายแพงนะลุงนะ
มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ลุงแต่รถมันแรงรถตำรวจมันแรงลุง
ไม่แรงไม่เท่าเราหรอก
จริงจริงลุงแต่อีกนิดจะเฉี่ยวตูดแล้วละลุง
ไอ้ข้างๆสั่งผมครับคุณตำรวจ
ลุงแจก mini heart ผมว่า
ไอ้ข้างๆครับไอ้ข้างๆครับ
ไม่
โธ
ไอ้ข้างๆ
่
ข้างๆอีกเออาข้างๆอย่างเดียว
เรียบร้อยเรียบร้อย
เออาโทษข้างๆอย่างเดียว
แน่ลุงหมิ่นเจ้าหน้าที่นะ
เอ้ย
อะไรอ่ะ อะไรระเบิดอะลุง ลุงมีระเบิดลงหัวเมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ยรถเราแรงกว่ารถเราแรงกว่า
ลุง ระเบิด ไม่เมื่อกี้ใครเขายิงระเบิดลงหัวลุง
โอ้ยโทษครับ โทษโทษ
ลุงเราจะตายไหมเนี่ยมันมีระเบิดลงหัวมาเนี่ย
เออไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยเรายิ่งใหญ่
โอเคลุงโอเค
เชื่อรถเราแรงกว่าจริงๆแล้วนะเอาจริงๆอะ
จริงลุงจริงผมก็ว่างั้นเลยแต่อีกนิดจะเฉียวตูดแล้วนะลุง ไปลุง เหินตามลุงภูลุง โชว์ไป
อุ้ย
ใช่ท่อเมื่อกี้ระเบิดลุงคงกลายเป็นศพแล้วเลยลุงท่อเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลุงแค่โชว์ mini heart นะนี่เฮ้ยหรือตำรวจเขามาให้มามอบความรักกับลุงทำไมมันแค่โชว์ mini heart เขาต้องจับขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยรถแรงจังวะ
ลุงรถตำรวจมันแรงลุงรถตำรวจมัน ก็นั่นแหละลุง ไป ลุง เฮ้ยยังไงอะทีเนี้ยไอ้ลุงมันตามได้ลุงมันตามได้ ลุงช่างถอดก่อนรถเราวะเนี่ยทำไมมันเบายังไงแบบ
อันนี้เราโดนคดีเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ลุงเอ้ยมันเป็นอย่างนี้แหละลุง ลุงพาผมมาเกมใช่ไหมนี่ลุง
ไปเกมเรามึงนั่งรถกับกูอะ
ไปนั่ง นั่งกับลุงไม่มีเกมนะพอลุงเกมลุงบ้วยให้ผมอย่างเดียวนะจะเกมยังไงลุง อ่ะเขาดักด้วยเป็นไงล่ะ ไอ้ตำรวจไม่รู้ดีลุงตำรวจรู้ดีลุง จะพังแล้วลุงจะพังแล้ว
กูหลอกกูหลอกมึงเห็นปะล่ะ
แต่มันจะพังแล้วลุงรถเราจะพังแล้ว เข้าไปแล้วเขาหลุดแล้วลุงหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว หลุดแล้วลุง
บอกแล้วกูก็ยังมีฝีมืออยู่
ลุงห่างหายจากการขับรถไปกี่ปีแล้วลุง
ประมาณ7-8 ปีอะ
ชนทุกช็อตเลยว่าอยู่ นี่เป็นไงล่ะสไลด์ไปหนึ่งที save
ไม่จริงๆกูอยู่ข้างบนนั้นก็ได้นะแต่กูไม่อยากทำไงเดี๋ยวตำรวจจับไม่ได้
เฮ้ย สุดยอดลุงสุดยอด
อุ้ยเหี้ย
ใครตามตูดมาเฮ้ยไอ้เหี้ย ปืนกลดักลุงปืนกล เฮ้ยปืนกลลุง ไอ้ โอ้ผมมาเกมมันเฮ้ยปืนกลยางแตกลุงยางแตก
ดูไว้ช่วยด้วยดูไว้ดูไว้ช่วยด้วยบุญเรือง
ฮัลโหลครับพี่ ผมขอค่าซ่อมได้ไหมครับ
ไม่ครับลุง
ไอ้บุญเรืองมึงดูดิเฮีย
โอ้โอ้
ครับ
โอ้
เอาเลยครับลุง
โอ้
ลุงเอาเลยฮะ
โอ้
ตาย
อะไรวะเนี่ย
เออเอาคนเกี่ยวดิผมไม่เกี่ยว
อย่ารอดได้ไงวะเนี่ย
มาขนาดนี้ลุง
หืม
ไม่ไหวโอ้ไม่ไหวครับ ไม่ไหวอ่ะ
มึงไม่ช่วยกูหน่อยอ่ะมึงดูดิ
โอ้โห
เฮ้ยรถกูหายไอ้สัตว์รถกูหาย
เออ
ไอ้ชี้มีคนขโมยรถกู เอาอยู่นู่นนี่หว่า
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อเหรอครับพี่บุญเรืองเอาผมออกไปหน่อยพี่ พี่ครับ
ลุงดูดิ
ใครอ่ะ
พี่เอาผมออกไปหน่อยดิพี่
จอดำลุง มันวูบ มันวูบ
อันนี้คอมผมพังหรือเปล่าครับเนี่ย ทำไมมันมืดไปหมดเลยครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีเอ็งวูบ
อันนี้ใครเนี่ย
อ๋อผมไม่รู้ครับอยู่ๆผมก็วูบไป
และเองมาทำอะไรที่เนี่ย
ผมแค่มาขอค่าซ่อมอะครับ
ค่าซ่อมเรื่องไม่ได้นะที่เนี่ยรู้ไหมที่ไหนรู้จักแม็กข้าวหนานหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้คือที่ไหนครับใช่ที่รักหรือเปล่าครับลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่ครับขอโทษทีครับ
เออ ก็ตีแล้วอ่ะลุง
ผมไม่ได้กวนตีนพี่ ผมรู้ที่ต่ำที่สูงครับ
ลุงลุง
จับมันได้บุญเรืองจับมันดิ
ผมไม่กล้าเลย
สวัสดีครับต้องลงโทษมาละ
แค่ แค่นี้มันมองไม่เห็นนะลุงมองแบบว่าดำหมดเลยอะ
อ๋อโหลผมต้องทำไงครับพี่เนี่ย
เดินกลับไปดิเดินกลับไปเดินกลับไปถ้าเดินกลับ
ลุงลุง
โอ้
ไปได้อ่ะ
ได้ยินผมไหมลุงได้ยินผมไหม
เดี๋ยวให้ตังค์
ได้ครับลุง
ก่อนจะออกพาผมไปด้วยนะตังในตัว
นี่ครับ
ดู
ผมเยอะนะลุงนะผมกลัว
แล้วงี้มันจะใช้ชีวิตยังไงอ่ะ
ฝากก่อนไหม ก็
มันต้องมีคนมาตัดให้ลุง
ใช่ครับแล้วก็ตายอย่างเดียวลุง
โอ้โห
ใช่
เหี้ยแล้วสมมติถ้าออกเข้าใหม่อ่ะ
ออกเข้าใหม่เขาห้ามออกเข้าใหม่
ออกเข้าใหม่เขา
อ๋อ
ทำไงเนี่ย
ห้ามครับ
นะครับ
เหี้ยโคตรทรมานเลยสัตว์
แต่มันมีแบบว่าห้ามวิ่งห้ามอะไรเลยนะลุง
อ๋อโหลครับผมมองไม่เห็นทางครับมองเห็นแต่เธออะ ขอโทษทีครับ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โทษทีครับ
เดิน
แล้วมึงรู้ได้ไงกูยืนอยู่ตรงเนี้ยน่ะ
อ้าว
มันจะ
ผมเห็นขาครับรองเท้าอะ
อ๋อ
มันมีรูอยู่ลุง
รู้เยอะหรือเปล่าครับเนี่ย ขอโทษทีครับ
<laughs> อะไรนะลุง
ลุงก่อนจะออกไปพาผมไปด้วยนะลุง
เออมึงไปเลยกูจะไปนอนแล้วไอ้เหี้ยไป
เออ
โอเค
นอนแล้วเดี๋ยวเจอกันออกไปเลย
เฮ้ยรถ
ขาวเหรอ
เดี๋ยวก่อนออกถอดหัวให้ผมก่อนครับผมจะไปฟาร์มแล้ว
เอาแล้ว เอา
เปิดประตูไม่ได้วะ
ช่วงนี้ผมเป็นวัยรุ่นสร้างตัวอยู่ครับ
ถอดยังไงอะ
เนี่ย
โอ้ยพ่อหนุ่มน้อยเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อย
เอาอะไรมา
ค้าง
ไม่รู้เหมือนกันครับฮัลโหลครับพี่บุญเรือง
สองอันใช่ไหม
ฮัลโหลครับสุดหล่อ
เฮ้ย
เปิดไม่ได้อะ
เสียงอะไร
โอ้อันนี้เสียงอะไรครับเนี่ย
แต่ละ
ผมเห็นมีคนถือซีโฟอยู่ตรงนั้นนะ
ไปนอนกันดีกว่า <coughs> มาเข้ามาเล่นเฉย